อืม
มันจะ
อ๋อนี่เขาทำเอาเอง เดี๋ยวถ่ายรูป อืม
ถ้ามะพร้าวนะฉีดยามันจะดีกว่าตัวนี้นะครับเพราะตัวนี้มันมีสารตกค้างเพราะเรากินเนี่ย อันนี้เป็นเม็ดผสมกับทรายครับ
อ๋อ
เป็น
เราซื้อมาแล้วก็ผสมใส่เพิ่มมาอีก
ใช่ครับ เพราะถ้าเอาเพียวๆมันเปลืองครับแต่ทรายเนี่ยมันก็คือมันก็ช่วยเพราะตอนที่มันเข้าไปเจาะมันจะต้องชอนเข้าไปใช่ป่ะไอ้ด้วงมันมีสองยะสองด้วงนะครับมันมีด้วงเขาเดียว ด้วงเขาเดียวก็คือ ตอนมันกินแล้วมันไม่ตายมันก็จะเป็นแบบ มันจะมีรูอะครับ แล้วพอมันมีรูเสร็จอ่ะเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ยมันก็เคยกินเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เคยกินเนี่ย ตอนนั้นมันกิน พอมันอันนั้นไม่ใช่อันนั้นข้นมัน พอมันกินเสร็จแล้วมันไม่ตายด้วงไฟมันมาซ้ำถ้าด้วงไฟมาซ้ำมันก็คือด้วงสาคูนั่นแหละครับ
อืม
แต่ที่นี่เรียกด้วงผมเรียกด้วงไฟแต่ในภาษานั้นเขาเรียกด้วงสาคูที่เขาเอามาคั่วกินอ่ะ มันฝังไว้เลย
อืม
ฝังลูกมันก็จะออกอยู่ในนั้นก็กินวนเวียนกันอยู่ในนั้นจนต้นมันตายเนี่ยอย่างพวกเนี้ยด้วงเขาเดียวมันกิน แล้วพอเวลายอดใหม่มันมามันก็จะแทงออกไปข้างๆเนี่ยพวกเนี้ยด้วงเขาเดียวมันกินครับที่ต้นมันงอๆเนี่ย มันไม่ตาย
อืม
แต่ถ้าด้วงไฟเข้าไปกินนะตายหมดครับ ด้วงไฟ ผมเรียกด้วงไฟนะแต่ถ้าเป็นภาษานะเขาเรียกด้วงสาคู ที่เขาเอาตัวอ่อนมันมาคั่ว ตัวมันพอเวลาเจริญวัยแล้วมันก็จะตัวเท่านิ้วเราเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยด้วงสักด้วงเขาเดียว กินเจาะเข้าไป มะพร้าวก็เหมือนกันมะพร้าวก็น่าจะเป็นด้วงเขาเดียวก่อนแต่ถ้าด้วงไฟกินอ่ะมันจะมียางมันออกนะครับ ยางต้นไม้ที่เป็นยางๆอ่ะนั่นตัวนั้นนะเป็นด้วงเขาด้วงสาคูกิน
อืม
แต่ถ้ายางไม่ยางคือมันเป็นขุยออกมาอันนั้นด้วงเขาเดียว ด้วงเขาเดียวกินแล้วมันก็จะกินเข้าไปถ้าเกิดไส้มันไม่ กุดไปหมดเลยอ่ะมันก็จะออกมาตรงที่มันกินงอออกมาตรงนั้นแหละครับ
อืม
แล้วต้นมันก็จะงอ แล้วนานๆไปมันก็จะกลับสภาพเดิมพวกเนี้ยที่มันงอๆเนี่ยตอนเมื่อก่อนมันออกใหม่ๆมันก็จะงอเป็นแบบนั้นนะครับเหมือนต้นตาลต้นนั้นแล้วพอนานๆนานไปมันก็จะตรงขึ้นไปกลับเป็นอย่างเก่า ถ้ามันไม่ตายแต่ถ้ามันตายก็ <laughs> ตัดทิ้ง
อ๋อเดี๋ยวมันจะง่ายขึ้นได้อีกนะ
ใช่มันก็จะง่ายขึ้นเรื่องสมัยก่อนแบบนี้ก็เหมือนกันมันจะงอแบบนั้นแหละ
อืม
ออกมา คดออกมาเป็น นี่ก็รอยไอตัวนี้ก็โดนกินแต่มันไม่ตายเพราะอันนี้มันกินไม่นั่นมันก็ไม่ตายเนี่ยก็โด พวกนี้มันไม่ตายมันสามารถ ไอ้นั่นได้พอเจาะใจมันไม่หมด แต่ถ้า ตราบใดที่เป็นด้วงสาคูนะ มันกินแล้วมันก็ไข่ฝังไว้นั้นเลย แล้วก็พร้อมที่จะ แพร่ลูกแพร่หลานอยู่ในนั้นเลยมันพอมันเป็นดักแด้ปุ๊บมันก็จะเอาใยมันนั้นมาฟักเป็นรังมัน
อืมอันนี้รอยที่มันเคยเป็น
รอยด้วงเขาเดียวครับ
อ๋อ
พอมันกินเข้าไปแล้วมันไม่ตายมันก็ออกมาใหม่
อืม
นั่นแหละถ้าออกมาใหม่มันจะเป็นสภาพแบบนั้นครับ
แล้วเดี๋ยวยอดมันก็จะตรงเหมือนเดิม
แล้วพอนานๆเข้ายอดมันก็จะตรง
อืม
นี่เขาเรียกด้วงสักด้วงเขาเดียว
อ๋อ
ตัวดำๆ
อันนี้เป็นหลายต้นเลยนกก็ใช่
เป็นไร่ต้นครับ
อันนกก็ใช่เลย
นี่ รอยตายไปนี่ก็ใช้อย่างนั้นเลยด้วงไฟกินต้นนี้ ต้นตาลกิ้งอันนี้ตาลฟ้าอันนี้อินทผลัมนี่ตาย
อืม
มันกินแล้วพอมันกินแล้วยางมันจะออกแล้วทีเนี้ยตัวมันไม่ออกนะลูก มันสามารถให้ลูกมัน กินอยู่ในนั้นเลยลูกมันเป็นเหมือนตัวนอนที่ปากมันแข็งๆเห็นไหมพี่เคยเห็นนอนไอ้ด้วงสาคูใช่ปะล่ะ ด้วงที่เขาเอามาทอดกินอะ ด้วงสาคูที่ปากมันแข็งๆและตูดมันนิ่มๆตัวดุกดิกดุกดิกดุกดิกอะ
อ๋อ
นั่นแหละลูกมันคือมันจะอยู่ในนั้นเลยจนมันพอเวลามันเจริญเต็มวัยจนมันในนี้ได้มันเข้าดักแด้มัน ก็จะเป็นตัวแม่มัน
อืม
ด้วงสาคูเดี๋ยวมันดูตัวอ่อนมันที่เขาเพาะกัน
พอดีที่บ้านผมอ่ะมัน ผมตัดทิ้งเลยตอน
ด้วงสาคู เนี่ยครับมันเป็นตัวอ้อนมันก็จะเป็นดุกดิกดุกดิกอ่ะเดี๋ยวแป๊บ นี่เขาเพาะเลี้ยงพวกด้วงสาคูวันละ เดี๋ยวผมให้ดูตัวที่มัน เป็นแบบนี้เนี่ยครับเนี่ย
อืม
กินได้นะครับโลละ200 กว่าบาท
อืม
เนี่ยคือตัวนี้แหละที่มันอยู่ ในต้นเลยอ่ะมันจะไข่แล้วก็ฝังไว้ในนั้น เป็นอย่างนี้จนฝ้ามันจะเจริญเต็มวัยมันก็จะเข้าดักแด้มันก็จะเป็นทำรังอยู่ในนั้นเลยแล้วพอ
แบบตัวไม่อะ
ใช่ดักแด้เป็นแบบอย่างนั้นเลย
อืม
แล้วมันเอาใยของต้นปาล์มมาทำเป็นรังมันพอมันเสร็จแล้วมันก็จะเป็นตัวเต็มวัยมันก็จะบินออกไป
อืม
มันก็ไปกินต้นอื่นต่อ
อืม
นี่แหละคือด้วงตัวเนี้ยที่มันรักษายากคือเป็นแล้วโอกาสรอดน้อยมากครับ
เราแสดงว่ามันไข่อยู่ที่โคนนะผม ตอนนี้ผมใช้เลื่อยตัดแล้วข้างในเป็นโพรงหมดเลย
เป็น ใช่เป็นโพรง
แล้วจะมีตัวไอ้คล้ายๆช้างอะงวงมาอยู่ตัวง
นั่นเลยแหละครับตัวนั้นแหละครับ
อ๋อ
ปีกมันจะออกแดงๆเป็นจุดๆๆนั่นแหละตัวนั้นแหละครับ
อะ อ๋อ
ตัวนั้นเลยแหละตัวนั้นเลย
แล้ว ผมก็ปล่อยมันในนั้น
โอ้โห ตัวนั้นแหละตัวทำลายเลยครับ
แล้วให้ทำไง
ทำลายต้องทุบทิ้งอย่างเดียว
อ๋อ
ตัวนั้นเลยแหละตัวนั้นสามารถไข่ทิ้งได้มากเลยอะ ต่อหนึ่งตัวเหมือน
อ๋อ
ถ้าพี่เคยเห็นไอ้ ที่เขาเลี้ยงนอนนก
อ่า
มันจะเป็นแมงตัวเล็กๆเห็นไหม
แดงแดง
คล้ายๆแมงกะแท้แต่มันจะ
อ่า
ยาวๆหน่อยนั่นแหละครับมันสามารถไข่ไว้ในกล้วยแล้วก็เอามาออกลูกเป็นตัวนอนเลี้ยงนก
อ๋อ
นั่นแหละครับคือตัว นั่นแหละตัวเต็มวัยมัน
ต้น อันนี้ต้นกล้วยก็เข้าได้เหรอ
ได้ครับ
อ๋อ
<laughs> ได้ครับนั่นแหละครับตัวเต็มวัย
อืม
ที่มันเป็นที่ปากมันจุ่ๆมันงวงอ่ะ
อืม
นานเลยแหละแล้วปีกมันจะเป็นที่แดงๆแดงๆจุดๆดำๆนานเลยแล้วนะตัวเต็มวัยมันแหละครับ
อ่า อืม
แต่ลูกมันก็คือตัวเมื่อกี้เนี่ยครับ
โอ้ตัวเบลอเลย
โอ้โห ลูกใช่ลูกมันจะตัวใหญ่ไอ้ด้วงเขาเดียวลูกก็ตัวใหญ่ครับลูกตัวอยู่ประมาณเนี้ยครับ
อืม
แต่พอเวลาตัวมันเต็มวัยแล้วมันก็จะ เข้าดักแด้แหละมันตัวไม่ใหญ่
อืม
ด้วงเขาเดียวมันจะหากินอยู่ตามที่ซากปรักหักพังที่ของปุ๋ยหมักที่ใบไม้ใบอะไรที่เราสามารถเมื่อเราขุดดินแล้วเราดูมันจะมีเจอตัวด้วงๆที่หัวมันมีตีนอยู่น้อยๆตรงปากมันอ่ะ นั่นแหละแต่ถ้าด้วงเขาเดียวตัวมันจะใหญ่อ้วน
อืม
นั่นเลยแหละไอ้ตัวนั้นแหละตัวทำลายเลยแหละไอ้ปากจู้น่ะ โอ้
อืมเขาเรียกงวงช้าง
นี่ นะบางคนก็เรียกด้วงงวงช้างด้วงสาคูด้วงไฟ เรียกได้หลายชนิดเลยครับตัวนั้นแล้วแต่คนถนัดจะเรียกแต่ผมเรียกด้วงไฟ
อืม
แต่ถ้าเป็นทางภาคใต้ทางอะไรเนี่ยเขาจะเลี้ยงด้วงสาคูเพราะมันขายได้เอามาเลี้ยงเอาลูกมันขายเนี่ยดักแด้ไอตัวที่ผมให้ดูเมื่อกี้เด็กๆเนี่ย
อืม อืม เยอะเลย
โอ้โหถ้าตัวนั้นเยอะนะพี่ต้องทำลายตัวนั้นแหละครับตัวนั้นแหละที่ตัวทำลายมะพร้าวเลยอะ
อืม